بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความรักความเมตตายินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งท่านครับ เราเคยมีความรู้สึกอิ่มเอิบ <coughs> หวานซึ้งนะครับในรสชาติของอีหม่านบ้างไหมครับ เช็คดูไปน้องครับนั้นถ้าหากว่าเรายังไม่มีในชีวิตของเราแสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดในชีวิตของเราอย่างแน่นอนเพราะว่าการอีหม่านที่ผ่านขั้นผ่านอีหม่านผ่านขั้นเกณฑ์มาตรฐานไปนะครับหนึ่งในหนึ่งในสัญญาณบ่งบอกว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านนั่นคือความความอินหรือความนิ่งความหวานความรู้สึกมีความสุขกับการอีหม่าน นั้นหะดีษคำพูดของซอฮาบะห์คือท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสคำหนึ่งน่าสนใจมากครับท่านได้กล่าวว่า วะลัยยะญิดะอับดุลตะมันอีมานบ่าวคนหนึ่งคนคนหนึ่งจะไม่สามารถสัมผัสกับความรสชาติความหอมหวานของอีหม่านได้วะอินกัสรัตซอลาตุฮูวะซอมุไม่ว่าเขาจะละหมาดมาก บวชมากเคร่งครัดในเรื่องของอิบาดะห์ต่างๆเหล่านี้แต่เขาก็ไม่สามารถสัมผัส ความหอมหวานของอีหม่านได้พี่น้องครับฮัตตายะกูนุกะซาลิกจนกว่าเขาจะเป็นดังกล่าวเป็นอย่างไรครับท่านก็ได้กล่าวว่ามันอะฮับบะฟิลละห์ใครก็ตามที่รักก็รักในเรื่องของอัลลอฮ์วะอับฆอฎอฟิลละห์จะโกรธใครก็โกรธในเรื่องของอัลลอฮ์ไม่ได้เกิดเพราะในเรื่องของส่วนตัวนะครับจะโกรธเพราะอัลลอฮ์ให้โกรธเขาเป็นคนไม่ดีจึงโกรธเขาเราเราจะรักใครก็ตามชอบใครก็ตามเพราะเขาเป็นคนดีนะครับเพราะว่ามาตรฐานเกณฑ์ที่ทำให้เรารักหรือไม่รักมันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตอบไม่ใช่สอดคล้องกับนัฟซูอารมณ์ของเราแต่สอดคล้องกับความต้องการของอัลลอฮ์นี่เป็นเรื่องใหญ่มากพี่น้องครับมันจะเป็นดัชนีชี้วัดของคนคนหนึ่งว่าเขาจะมีอีหม่านในระดับที่มาตรฐานมีอีหม่านในระดับสูงหรือไม่ก็คือรักก็รักเพื่ออัลลอฮ์เกลียดก็เกลียดเพื่ออัลลอฮ์ วะวาลาฟิลละห์ วะอาดาฟิลละห์หรือถ้าหากว่าจะเป็นมิตรก็เป็นมิตรเพราะอัลลอฮ์หรือถ้าจะเป็นศัตรูก็เป็นศัตรูในเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เป็นมิตรก็เพราะว่าเขาสอดคล้องกับนัฟสูเรา หรือไม่ใช่ว่าเป็นศัตรูกับใครก็ตามก็เพราะว่าเขาไม่สอดคล้องกับนัฟสูเราไม่เป็นน้องครับแต่การที่จะเป็นมิตรหรือจะเป็นศัตรูครับเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในกรอบหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครก็ตามครับที่มีสองเรื่องราวสี่ข้อจะรักจะโกรธก็เรื่องของอัลลอฮ์ จะเป็นมิตรจะเป็นศัตรูก็ในเรื่องของอัลลอฮ์ฟะอินนะมาตูนาลุวะลายะตุลลอฮ์บิซาลิกแท้จริงแล้วนั้น เขาคนนั้นจะได้รับความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวิลายะห์ นะครับความใกล้ชิด คนสนิทของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยก้าวผ่านจากอีหม่านในระดับธรรมดาธรรมดาก้าวสู่อีหม่านในระดับเข้มระดับมาตรฐานพออีหม่านได้ระดับมาตรฐานแล้วพี่น้องครับโลกก็จะเปลี่ยนสถานการณ์ก็จะเปลี่ยนเขาจะมีความสุขมีความอิ่มเอิบในอีหม่าน ประเด็นที่เกิดขึ้นวะกอดซารัตอามาตุมุอาคอตินนัสอะลาอัมริดุนยาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นคือจะคบใครก็ตามจะรักใครก็ตามจะเป็นมิตรใครก็ตาม มาตรฐานคือตั้งมั่นอยู่ในเรื่องของดุนยาตอบโจทย์เราก็ให้ประโยชน์เรา นั่นคือเรื่องของดุนยาท่านยังกล่าวว่าวะซาลิกะลายุจลายุดดีอะลาอะฮลิชัยอันถ้าหากว่าการ คบไม่คบกับใครเพราะผลประโยชน์ในดุนยาสิ่งนี้ไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับเขาที่แท้จริงเลยในอาคิเราะห์ นั่นคือสิ่งที่เราทุกคนจะต้องมาใส่ใจไปน้องครับว่าในสถานการณ์ในเรื่องราวในปัจจุบันเนี่ย การคบหาสมาคมกับคนรอบข้างพี่น้องครับส่วนใหญ่ก็จะตอบโจทย์ นับซูตอบโจทย์ตอบโจทย์อารมณ์ความต้องการของเขาสิ่งนี้จริงๆแล้วนั้นไม่ได้ตอบโจทย์ในอาคิเราะห์เท่าไหร่เลยที่แท้จริงเลยพี่น้องครับ แต่สิ่งที่ตอบโจทย์อาคิเราะห์และให้ความดีกับเราอย่างแท้จริงเราสามารถสัมผัสกับสิ่งนี้ได้แม้แต่ในโลกดุนยานี้คือความหอมหวานความรู้สึกที่เรามีความอิ่มเอิบ ครับที่เรามีอีหม่านมีศรัทธากับอัลลอฮ์นี่คือจะรัก จะชอบจะเกลียดจะโกรธ ไม่ได้ตอบโจทย์นับสู่เราแต่ตอบโจทย์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครทำได้ดังกล่าวพี่น้องครับ คำตอบก็คือฟะอินนะมาตูนาลุวะลายะตุลลอฮ์เขาจะได้รับความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและแน่นอนพี่น้องครับความหอมหวานของอีหม่านก็จะเกิดขึ้นกับเขาอย่างแน่นอน วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน